มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้ก็ มุมสบายๆกับไม้มงคลของเรานะ คือ ฟิโลทองครับผมเนี่ยก็เป็นไม้มงคลที่น้าเล็กปลูกไว้ในสวนนะ ก็ ชำไว้เรื่อยๆนะ พอ เริ่มขยายพันธุ์ได้เริ่มต้นเริ่มโตก็ นี่แหละเอาออกมาจัดสวนประดับสวนของเรา สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้าอากาศดีอากาศเย็นนะ รู้สึกว่า ตื่นขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะ ได้จิบกาแฟสัก แก้วเนี่ย สบายสบายฮะ เนี่ยมุมของน้าเล็กก็เนี่ยไม้ประดับที่เราปลูกไว้มีความสุขฮะ ตื่นเช้ามาก็เนี่ย ชื่นชมกับ ผลงานของเรานะ ไม้มงคลที่เราปลูกไว้ในสวนก็คือ ฟิโลทองฮะ อันนี้เพิ่ง ขยายพันธุ์ไว้แล้วก็ ต้นเริ่มงามแล้ว พอเริ่มงามเราก็ เอามาจัดตามสวนของเรานะมุมต่างๆนะ จุดที่เหมาะสม มันก็ทำให้จิตใจเราเนี่ย มีความสุขนะ ผ่อนคลายนะ ก่อนที่จะไปทำงานก็เนี่ยมาชื่นชมผลงานเรา เนี่ยตื่นเช้ามาก็เดินชมสวนนะ ไม้ของเราเยอะแยะเลยนะ หลากหลายฮะ ปลูกเล่นๆปลูกไปปลูกมาชักเริ่มเพลินนะ มีไม้เยอะแยะเลย ดูแล้วก็มีความสุขฮะ เนี่ย ขนาด เจ้าแมวเหมียวยังเนี่ย แอบมาที่สวนเราเลยเห็นไหม เนี่ยโอ้โห นั่นแน่ฮันแน่ฮันแน่เดี๋ยวจะมาจิบกาแฟเราซะนะ อืม ไงจ๊ะเจ้าเหมียว ทำอะไรเอ่ย โอ้โห น่ารักอะ ดูฮะ เราสร้างสวนไว้แบบธรรมชาติแบบเนี้ย ขนาดแมวยัง อยากจะมาเที่ยวสวนเราเลยนะ เนี่ยแหละ ไม้ที่น้าเล็กปลูกก็ คือไม่ได้ซื้อนะคือไม้เนี่ยไม่ได้ซื้อไม้พยายามปลูกเองทั้งหมดนะ อยากจะใช้ความสามารถของตัวเองแล้วมีความสุขกับไม้ของเราเองนะ เรื่องไม้นานี่ก็เพาะเองชำเองนะเนี่ย ง่ายๆ ใครที่ดูคลิปของน้าเล็กก็จะเห็นว่าน้าเล็กใช้ความสามารถตัวเองนะ ปลูกเองชำเองอันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็ ปลูกเองชำเองเหมือนกันนะ จาก ท่อนเดียวนะน้าเล็กก็ตัดเป็นหลายๆท่อนชำได้ได้หลายๆชิ้นนะหลายๆต้น อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ น้าเล็กปลูกเนี่ยก็ใช้เวลาหลายเดือนนะกว่าที่จะได้ต้นขนาดนี้ นะ เพราะฉะนั้น คนที่ซื้อต้นไม้ไปอ่ะ บอกว่าราคาแพงนะราคาอยู่ที่ห้าสิบหกสิบหรือร้อยสองร้อย ถ้าเรามองดู การดูแลกว่าที่เราจะได้ขนาดนั้นนะ ไม่ธรรมดานะ อย่างต้นเนี้ย ถ้าเราไปมองตามตลาดเขาขายอาจจะต้นละห้าสิบหกสิบหรือต้นละ เจ็ดสิบแปดสิบหรือร้อย มันอาจจะ ดูเป็นราคาแพงแต่สำหรับน้าเล็กนะ เราปลูกเองเลี้ยงเองนะ กว่าที่จะได้ต้นขนาดนี้เนี่ย ใช้เวลาหลายเดือน นะ กว่าที่จะรอดมาอย่างนี้ บางทีกว่าจะรอดมาโอ้โหหนอนกินใบเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย หนอนกินใบสักเกลี้ยงเลยต้องตัดทิ้ง ต้องคอยดูแล ต้องคอยรดน้ำต้องคอยให้ปุ๋ย นะใช้เวลากันพอสมควรเพราะฉะนั้น ต้นไม้ บางทีเนี่ย เราไปซื้อเขาเนี่ยดูเหมือนราคาแพงนะ แต่ถ้าเราเลี้ยงเอง เราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันมีคุณค่า ใครมาขอซื้อ บางทีนะเล็กไม่อยากให้นะไม่อยากขายนะของพวกนี้ คือเรามีความสุขกับมันรักมันนะ เนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้มันอยู่ในร่มมันก็เลยใบค่อนข้างเขียวนะทีนี้ น้าเล็กเอาออกมา อยู่กลางแดด ต่อไปใบมันจะออกสีเหลืองทองนะ เขาก็เรียกว่าฟิโลทองนะฮะ เพราะฉะนั้น ใครที่ เลี้ยงพวกนี้ก็จะ ต้องหมั่นสังเกตนะว่าเอ๊ะ เราเลี้ยงทำไมมันสีมันไม่ออกสีทองเลยเพราะว่าเราอยู่ในร่มเกินไปนะใบก็ค่อนข้างที่จะเขียว นะ แต่ถ้าเรา ให้โดนแสงเต็มเต็มเต็มนะต่อไปก็จะเป็น สีออกสีทองทอง เนี่ยนั่นเลยก็เลี้ยงใส่กระถาง นะทีนี้ พอย้ายออกมานั่นเลยก็เสริมตรงนี้ เอาถ้วยเก่า นะ ใส่พวก เสริมไปด้วยนะพวกกาบมะพร้าวสับผสมดินนี่แหละ เวลารดน้ำมันจะทำให้ตรงนี้มันชื้นนะมีน้ำขังบ้าง นะเพราะว่า ฟิโลทองเนี่ยมันชอบความชื้นนะ ไม่แห้งเกินไป แต่ไม่ต้องถึงกับแฉะจนน้ำขังอะไรเยอะแยะนะเอาแค่ชื้นพอ การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะเนี่ย ตัดเป็นท่อนไปเสียบก็เกิดใหม่ได้เนี่ยอย่างเห็นไหมมีรากอากาศออกมาแล้ว รากอากาศของเขาจะ ค่อยๆ หย่อนลงไปเพื่อที่ไปหา อาหารของเขาเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็จะลงมาหาเนี่ยเนี่ย แต่ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง การเลี้ยงไม้พวกนี้ต้องเข้าใจนะถ้าเราไม่เข้าใจไม่ศึกษาไม่ถ่องแท้เนี่ย เราเลี้ยงยังไงก็ไม่สวยเลี้ยงยังไงก็ไม่รอดนะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้ก็โม้กันไปเรื่อยนะ ก่อนอื่นก็ฝากถึง พี่ๆน้องๆนะที่ อยู่ในจุดเสี่ยงนะก็นั่นเลยก็ฝากความเป็นห่วงนะ พี่น้องชาวสมุทรสาครสุพรรณบุรีนะ ฝั่งนู้นนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ พยายาม ป้องกันตัวเองนะพยายามดูแลตัวเองนะเรื่องของ การกักตัวอะไรเงี้ยนะ ก็ต้องดูแลนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ